สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกับครูเดียในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เช่นเคยนะคะ ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปแล้วบ้าง นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ และเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคกันไปแล้ว สำหรับวันนี้เราก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนเรื่องข้อมูลข่าวสารเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพกันค่ะ ณ ปัจจุบันนี้แหล่งข้อมูลข่าวสารมีอยู่มากมายเลยนะคะ เช่น หนังสือพิมพ์ เว็บไซต์ วิทยุ และโทรทัศน์เป็นต้นค่ะ ณ ปัจจุบันนี้หากเรามีเรื่องสงสัย หรือสนใจที่จะหาข้อมูล แหล่งข้อมูลที่เรามักจะใช้สืบค้นข้อมูล คือเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และเว็บไซต์ต่างๆในปัจจุบันนี้มีอยู่มากมายเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ครูจะมาแนะนำแหล่งข้อมูลข่าวสารและวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพกันค่ะ แหล่งและวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ เรามีทั้งหมด 3 แหล่งข้อมูลด้วยกันค่ะ คือ 1 ค่ะ ทางเว็บไซต์ 2 ค่ะ คือสายด่วนสุขภาพ และ 3 ค่ะ สถานบริการสุขภาพค่ะ ซึ่งการศึกษาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการนำไปใช้เลือกบริโภคอาหาร ผลิตภัณฑ์ และบริการสุขภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนะคะ งั้นเราไปดูการค้นหาข้อมูลข่าวสาร เพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์กันก่อนเลยค่ะ
เรามาดูการค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์กันนะคะ เรามาเริ่มดูเว็บไซต์แรกกันเลยค่ะ เว็บไซต์แรกจะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.นั่นเองค่ะ ซึ่งสำนักงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยตรงค่ะ คอยส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย กำกับดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ นี่คือหน้าตัวอย่างเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ค่ะ เมื่อนักเรียนต้องการตรวจสอบเลขผลิตภัณฑ์หรือเลขจดทะเบียนอย.นักเรียนสามารถกดได้ที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่มีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นตรงนี้ ตรงที่ลูกศรชี้ค่ะ เมื่อนักเรียนกดเข้าไปแล้ว นักเรียนจะเจอหน้านี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเจอหน้านี้แล้ว นักเรียนสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนอยากค้นหาเลขที่จดทะเบียนกับอย.ครูยกตัวอย่างให้นะคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ ให้นักเรียนนำเลขมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนใส่แล้ว นักเรียนกดค้นหานะคะ เมื่อนักเรียนกดค้นหาแล้ว จะเจอข้อมูลค่ะ ข้อมูลจะขึ้นดังนี้นะคะ ในกรอบสีแดงตรงนี้ จะเขียนว่าน้ำดื่มตาสิงห์ค่ะ หากนักเรียนต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมกว่านี้อีก นักเรียนสามารถกดดูข้อมูลได้เลยนะคะ เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปกันนะคะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับกรมสุขภาพจิตค่ะ เว็บไซต์นี้จะเป็นของหน่วยงานที่ส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสุขภาพจิตของคนไทยค่ะ เป็นศูนย์กลางข้อมูล องค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิตของประเทศค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าเว็บไซต์แล้ว นักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เกี่ยวกับสุขภาพจิตได้เลยนะคะ เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปกันเลยนะคะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ หรือสคบค่ะ สำนักงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่ให้ความคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค รับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคค่ะ เมื่อนักเรียนกดเข้าเว็บไซต์แล้ว นักเรียนจะเจอหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ หน้าเว็บไซต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ นักเรียนสามารถเข้าเว็บไซต์นี้เพื่อไปร้องเรียนสิทธิผู้บริโภคได้นะคะ ถ้านักเรียนได้รับการเอาเปรียบจากพ่อค้า แม่ค้าหรือผู้ประกอบการค่ะ เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปกันเลยนะคะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับกรมคุ้มครองโรคค่ะ กรมคุ้มครองโรคซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับการคุ้มครองดูแลสถานการณ์การระบาดของโรคต่างๆ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตน การป้องกันโรคที่กำลังระบาดหรือโรคที่เกิดใหม่ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าเว็บไซต์กรมคุ้มครองโรคแล้ว นักเรียนจะเจอหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปกันค่ะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ หรือสสส.นั่นเองค่ะ เว็บไซต์นี้จะเป็นองค์กรสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนจะเจอหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ หน้าเว็บไซต์นี้จะเป็นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์นี้ เพื่อมาสร้างเสริมสุขภาพของตนเองนะคะ เรามาดูเว็บไซต์ต่อไปกันค่ะ จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติ กฎกติกาของกีฬาชนิดต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับหลักการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาที่ถูกต้อง รวมทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพ การออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาค่ะ นี่คือหน้าเว็บไซต์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลกีฬาชนิดต่างๆ การแข่งขันต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ และทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลและเว็บไซต์ในการค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์นะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์เหล่านี้ เพื่อนำมาสร้างเสริมสุขภาพของนักเรียนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน การค้นหาข้อมูลข่าวสาร เพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์ มีอยู่หลายเว็บไซต์เลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือตรวจสอบเลขจดทะเบียนสินค้า ที่เราได้ซื้อมานั้น ถูกต้องหรือตรงกับสินค้านั้นหรือเปล่า เราควรเข้าไปที่เว็บไซต์ใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือตรวจสอบเลขทะเบียนที่จดไว้ของสินค้า เราควรเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ค่ะ และถ้านักเรียนไปตลาดแล้วเจอสินค้าที่ขายเกินราคา นักเรียนทราบไหมคะว่านักเรียนควรไปร้องเรียนที่เว็บไซต์อะไร เก่งมากเลยค่ะ ถ้านักเรียนไปเจอสินค้าที่ขายเกินราคา นักเรียนควรเข้าไปร้องเรียนสิทธิผู้บริโภค ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบค่ะ และถ้านักเรียนมีความเครียด และมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นักเรียนสามารถเข้าไปหาข้อมูล เพื่อให้ลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ที่กรมสุขภาพจิตค่ะ แต่ถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาด สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่กรมควบคุมโรคนะคะ และถ้าเว็บไซต์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ หรือสสส นักเรียนสามารถเข้าไปหาข้อมูล เพื่อที่จะนำมาสร้างเสริมสุขภาพของนักเรียนได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับกีฬา หรือการแข่งขันต่างๆ นักเรียนสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสายด่วนสุขภาพกันค่ะ ว่าเราสามารถหาข้อมูลได้จากสายด่วนสุขภาพของหน่วยงานใดได้บ้างค่ะ เราไปดูกันค่ะ
เรามาดูแหล่งและวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสายด่วนสุขภาพกันค่ะ การค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ สามารถทำได้โดยโทรศัพท์ไปที่สายด่วนสุขภาพค่ะ เรามาดูสายด่วนสุขภาพกันนะคะ ว่ามีเบอร์อะไรกันบ้าง เบอร์แรกค่ะจะเป็น 1165 ค่ะ 1165 จะเป็นสายด่วนยาเสพติดของสถาบันธัญรักษ์กรมการแพทย์ค่ะ เบอร์นี้จะให้บริการตอบปัญหาและให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด ให้คำแนะนำเรื่องการบำบัดรักษาผู้ที่ติดสารเสพติดค่ะ เรามาดูสายด่วนต่อไปกันนะคะ คือ 1166 ค่ะ 1166 จะเป็นสายด่วนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ สายด่วนนี้จะให้บริการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้บริโภค ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภคและการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ สายด่วนต่อมาค่ะ จะเป็น 1556 ค่ะ 1556 จะเป็นสายด่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ สายด่วนนี้จะคอยให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ รับแจ้งข้อมูลและร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยค่ะ สายด่วนต่อมาค่ะ 1323 ค่ะ 1323 จะเป็นสายด่วนของกรมสุขภาพจิตค่ะ สายด่วนนี้จะคอยให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ และสุดท้ายค่ะ จะเป็น 1675 ค่ะ 1675 จะเป็นสายด่วนของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สายด่วนนี้จะคอยให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยต่างๆค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นสายด่วนสุขภาพที่คอยให้ข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพของผู้ที่สนใจค่ะ
ไงบ้างคะนักเรียนการหาข้อมูลข่าวสารทางสายด่วนสุขภาพ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าหากนักเรียนอยากได้ข้อมูลคำแนะนำเกี่ยวกับยาเสพติด นักเรียนควรโทรสายด่วนไปที่สถาบันธัญรักษ์ กรมการแพทย์โทร 1165 ค่ะ แต่ถ้าหากนักเรียนอยากร้องเรียนสิทธิผู้บริโภค ควรโทรไปที่ 1166 สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ หากนักเรียนอยากหาข้อมูล หรือเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัย นักเรียนควรโทรไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โทร 1556 ค่ะ และถ้าหากนักเรียนอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต นักเรียนควรสายด่วนไปที่กรมสุขภาพจิต โทร 1667 ค่ะ และสายด่วนสุดท้าย ถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยต่างๆ ควรโทรไปที่กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โทร 1675 ค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นสายด่วนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ และนักเรียนสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพที่ได้จากเว็บไซต์ และสายด่วนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดีแก่นักเรียนนะคะ แต่นักเรียนไม่ควรที่จะนำเบอร์สายด่วนไปโทรเล่นนะคะ เพราะอาจทำให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการข้อมูล ไม่ได้รับข้อมูลอย่างทันท่วงทีค่ะ เราได้เรียนรู้การค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ ในเว็บไซต์และสายด่วนไปแล้ว ต่อมาเรามาดูกันที่อย่างสุดท้ายกันค่ะ คือ สถานบริการสุขภาพค่ะ สถานบริการสุขภาพ คือสถานที่ให้บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุข ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา และความต้องการของประชาชน ในเรื่องสุขภาพอนามัย โดยแบ่งออกเป็น2รูปแบบค่ะ คือ สถานบริการสุขภาพของรัฐบาล และสถานบริการสุขภาพของเอกชนค่ะ ซึ่งผู้รับบริการจะต้องเลือกรับบริการทางสุขภาพอย่างถูกต้อง และให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แต่นักเรียนอยากทราบไหมคะ ว่าข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ เราสามารถนำไปใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพกันได้อย่างไร ถ้านักเรียนอยากรู้ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ เราสามารถนำไปใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพกันได้อย่างไรค่ะ
เรามาดูการใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพกันนะคะ ข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพสามารถนำมาใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพได้ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ป้องกันการติดเชื้อโรคที่เกิดใหม่และโรคที่กำลังระบาดค่ะ 2 ค่ะ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกวิธีค่ะ 3 ค่ะ การป้องกันการถูกหลอกลวงจากสื่อโฆษณาที่เกินจริงค่ะ 4. การใช้บริการของแหล่งบริการสุขภาพต่างๆ และ 5 ค่ะ การปฏิบัติตนและการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว ทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ของการที่เรานำข้อมูลข่าวสารนั้นมาใช้เพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพของตัวเราเองนะคะ
นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรานำข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพไปใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองได้อย่างไร นักเรียนสามารถนำข้อมูลข่าวสารไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการสร้างเสริมสุขภาพทั้งทางกาย และสุขภาพทางจิตที่ดีของนักเรียนได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเรื่องข้อมูลข่าวสาร เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย